คุณทำไมทหารไทยรัฐบาลไทยจึงไม่ช่วยคุณ ไม่เพียงเท่านั้นยังเอาแผนที่ที่ไม่ไม่เป็นความจริงนี้ไปหลอกให้คุณแซมนินและพวกยอมรับว่าบุกรุกดินแดนของคนกัมพูชา ผมคิดว่านี่คือความอัปยศที่สุดที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ ส่วนประเด็นที่สามที่อยากจะประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดก็คือกรณีป้าย บนดินแดนปราสาทพระวิหาร สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้น วันนี้นายกทำขึงขังว่าสั่งให้ผบ.ทบ.ไปรื้อ ความจริงแล้วนายกก็ทำความผิดอย่างร้ายแรงอีกแล้วครับ มันไม่เพียงที่จะควรจะสั่งให้ผบ.ทบ.ไปรื้อป้าย มันต้องรื้อทั้งวัดทั้งชุมชนและไล่คน กัมพูชาที่อยู่บนดินแดน สี่จุดหก ตารางเมตรออกไป มันถึงจะถูกถูกไหมครับ ไม่ใช่มาตื่นเต้น จะเป็นจะตายเอาที่เห็นป้ายเพราะถูก ประชาชนประณามความจริงแล้วป้ายมันเป็นส่วนหนึ่งของการลุกล้ำดินแดนและไปเสริมสิ่งที่เขายึดครองดินแดน สี่จุดหก ตารางเมตรอยู่แล้วคำสั่งที่ควรจะให้ฝ่ายทหารปฏิบัติก็คือต้องกดดันให้คนกัมพูชาทุกคนออกจากดินแดนบริเวณนั้น อย่างที่พลโทกนกเคยกระทำมาแล้วต่างหาก ซึ่งแทนที่คนอย่างพลโทกนกซึ่งได้รับ ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมากลับถูกกลั่นแกล้งให้โยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีมีความสำคัญในทางทหาร ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือประเด็น เอ็ม โอ ยู ครับท่านนายกกอด เอ็ม โอ ยู ไว้แน่นและก็ยังอ้างแบบไม่ละอายต่อคนไทยต่อไปอีกว่าเพราะมี เอ็ม โอ ยู จึงทำให้เราสามารถอ้างเรื่องนี้กับกัมพูชาได้ และยังสามารถที่จะเจรจาและทำให้เรายังไม่เสียดินแดนอันนี้ก็เป็นคำพูดที่แย้งต่อความเป็นจริง เพราะมี เอ็ม โอ ยู ต่างหากที่ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดน เนื่องจากมีตั้งแต่ปี สี่สาม ย้อนกลับไปประเทศไทยไม่เคยมีปัญหาเขมรมาอ้างสิทธิเหนือดินแดนตลอดแนวชายแดนกับประเทศไทยเลยสคหนึ่งออกได้นสสามออกได้เพราะไม่มีใครมาโต้แย้งเรื่องเขตอธิปไตย แต่เมื่อมี เอ็ม โอ ยู สี่สาม แล้วตลอดแนวชายแดนจะเป็นเขตพิพาทตลอดเพราะกัมพูชาจะอ้างมาตราหนึ่งต่อสองแสนไทยก็จะอ้างสนธิสัญญาและอ้างแผนที่ของตัวเอง เอ็ม โอ ยู ต่างหากที่เป็นตัวทำให้เกิดปัญหาและโดยความเป็นจริงก็คือ กัมพูชาไม่เคยยึดถือข้อปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู เลย เมื่อมี เอ็ม โอ ยู แล้วก็ส่งคนเข้ามายึดพื้นที่ลุกล้ำดินแดนและก็ใช้ประโยชน์จาก เอ็ม โอ ยู เป็นข้ออ้างในการรักษาประโยชน์ให้กับประเทศกัมพูชาและคนกัมพูชาตรงกันข้ามรัฐบาลไทยกอด เอ็ม โอ ยู แต่อ้าง เอ็ม โอ ยู ในทางที่ทำให้ประเทศเสียประโยชน์ในทุกๆด้าน รวมทั้งพูดให้คนไทยเข้าใจผิดว่าตลอดแนวชายแดนมีหมู่บ้านอยู่สามสิบหมู่บ้านจากนี้ท่านพูดเมื่อคืนนี้ ท่านไม่เคยอ้างว่าแล้วหมู่บ้านไหนล่ะที่คนไทยไปรุกล้ำดินแดนของคนกัมพูชานายวิสิทธิ์ควรจะแสดงให้เห็นสิ สองก็คือแนวเขตปฏิบัติการนั้นเป็นแนวเขตปฏิบัติการที่นายกอภิสิทธิ์ใช้ในการปฏิบัติการตั้งแต่ปีพศใดและเป็นแนวปฏิบัติการที่ใช้กับทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่รักษาดินแดนอธิปไตยตั้งแต่เมื่อใดโดยคำสั่งของใครและทำไมประเทศไทยจึงต้องยึดถือและคำคำนี้เพิ่งปรากฏให้คนไทยทั้งประเทศได้ยินเมื่อคืนนี้เองครับ ในตลอดเวลาที่เราพูดเรื่องดินแดน ฟันก็ขอเพิ่มเติมว่า ทั้งหมดนี้ มันมีทั้งเรื่องกฎหมายมันมีทั้งเรื่องอธิปไตยและมีทั้งเรื่องอำนาจศาล การที่ท่านไปยอมรับเช่นนั้นผูกพันประเทศไทยอย่างแน่นอนและเป็นการสร้างพยานหลักฐานให้กัมพูชามีข้ออ้างที่หนักแน่นยิ่งขึ้นในเวทีเจรจาต่อรองระหว่างประเทศครับ
อาจารย์ท่านมนตรีเชิญไมโครโฟนนั้นเลยครับอีกนิดนึง
คือคือเรื่องนี้สำคัญคือผมขอนิดนึงครับไม่ไม่เกินไม่เกินสองนาที เอ่อหลังจากคำตัดสินของศาลโลกเนี่ยนะฮะจอมพลสฤษดิ์ นะฮะกับจอมพลอภาสเนี่ยก็ให้ไปล้อมรั้วลวดหนามไว้ตรงบริเวณ เอ่อบริเวณปราสาทพระวิหารนะครับในเนื้อที่ทั้งหมดก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ กัมพูชาขึ้นได้เฉพาะบริเวณบันไดหักโดยสมเด็จศรีหนุเป็นประจักษ์พยานได้ ว่าวันที่เขาขึ้นไปปักธงกัมพูชาหลังคำตัดสินของศาลโลกนั้นเขาขึ้นได้แค่บันไดหัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนายกเคยเคยรับรู้เรื่องนี้แล้วเพราะเนื่องจากว่าผมเอา powerpoint ไป present ต่อหน้าและท่านนายกนั่งอยู่ในตำแหน่งพี่แซมดิน ท่านนายกรู้ทุกอย่างหมดแล้วแต่การที่ไปสั่งเพียงว่าให้รื้อป้ายออกเนี่ยหมายความว่าท่านนายกบิดเบือน ท่านนายกต้องไล่กัมพูชา อย่างน้อยๆให้อยู่ภายใต้รั้วลวดหนามหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนี้ แต่นี้ก็คือยังเป็นดินแดนประเทศไทยอยู่ในในพื้นที่สีแดงนี้กัมพูชามีสิทธิ์เดินเข้ามาได้แค่นี้เองครับ นอกนั้นถ้าเกิดที่พี่น้องสื่อมวลชนไปเห็นเนี่ยหมายถึงเขาลุกล้ำดินแดนเรามาแล้วแล้วไหนล่ะ ฝ่ายความมั่นคงของเราทำไมไม่ไปจับ เขมรพวกนั้น เห็นไหมฮะ มันชัดเจนฮะ คือคือผมเนี่ย ไปคุยกับเขามาสี่สี่ครั้งนายก บอกทุกสิ่งทุกอย่างวิธีการแก้ปัญหาด้วยแต่ตอนนี้เรื่องมรดกโลกก็ยังลีลาอยู่ฮะ อันนั้นเดี๋ยวเราให้ว่ากันอีกทีนะครับนะฮะขอบคุณครับ
ครับมีคำถามไหมครับ มีคำถามไหมครับ
ถามเรื่อง การชุมนุมวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยฮะ ว่าจะนำเรื่องนี้มาผนวกเข้าร่วมกับการชุมนุม เพื่อยกเลิกมาตรการ
ขอเรียนให้ทราบนะครับว่า การชุมนุมในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า มกราคมนั้น เป็นไปตามกำหนดเดิม ที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้เสนอไปแล้ว นั่นคือเราชุมนุมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ ออกมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน อย่างเป็นรูปธรรม โดยการทำสามอย่าง หนึ่งก็คือถอนตัวออกจากคณะกรรมการมรดกโลก สอง ยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และสามผลักดันเขมรให้ออกไปจากดินแดนไทย ซึ่งทั้งสามข้อนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง และมีประสบการณ์มาโดยตรง ท่านยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าสามารถทำได้ทันทีทุกขณะ แต่เราก็รอมาแล้วรอมาอีกจนกระทั่งเรายื่นต่อ นายกอภิสิทธิ์ว่าถ้าแม้นไม่ทำ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเราจะออกมาชุมนุมที่เชิงสะพานมัฆวาน ส่วนประเด็นที่คนไทยเจ็ดคนถูกจับนั้นเป็นประเด็นเพิ่มเติมเป็นประเด็นสำคัญที่ชี้ชัดว่าถ้าแม้นายกรัฐมนตรีได้ทำตามที่เราบอกไปแล้วนั้นคนไทยเจ็ดคนจะไม่ถูกจับอย่างแน่นอน เราขอเรียนนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้ถามไถ่ผู้คนไม่ว่าจะมีฐานะตำแหน่งไหนก็ตามว่า มีอะไรไหม ที่เราสามารถจะปกป้องดินแดนได้ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนธรรมดาธรรมดาหรือเป็นทหารตำรวจแก่ๆที่เกษียณอายุไปแล้ว ที่มันมีวิธีการที่มันดีไปกว่าการชุมนุมปรากฏว่าไม่มี มีอย่างเดียวครับต้องใช้พลังประชาชนชุมนุมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีออกมาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ปกป้องผืนแผ่นดินเราด้วยการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมสามอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบแล้ว เมื่อคนไทยเจ็ดคนถูกจับณ ห้องนี้แหละครับพี่น้องสื่อมวลชนคงจำได้นะครับเรามีการประชุมด่วนกันและเราเสนอต่อนายกรัฐมนตรีสองข้อตอนนั้น เขากำลังจะเอาคนไทยเจ็ดคนขึ้นสู่ศาลเขมร เรายื่นต่อนายกรัฐมนตรีว่าหนึ่งให้ประกาศออกมาอย่างแข็งกร้าวว่าเราจะไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลเขมร ไม่ว่าจะตัดสินออกมาอย่างไรก็ตามเพราะศาลเขมรไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเอาคนไทยไปขึ้นศาล เพราะว่าผิดกฎหมายระหว่างประเทศและมาจับในดินแดนไทยด้วยสอง ขอ ให้นายกประกาศอย่างแข็งกร้าวต่อนายฮุนเซนว่าให้ปล่อยตัวคนไทยเจ็ดคน ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข เชิญถามต่ออีกครับ
การชุมนุมจะยืดเยื้อไหมวันที่
ขึ้นอยู่กับนายก ถ้านายกไม่ยอมออกมาทำหน้าที่ปกป้อง ผืนแผ่นดินไทย เราในฐานะเป็นเจ้าของแผ่นดินด้วยไม่ใช่เป็นของนายกหรือรัฐบาลเท่านั้น เราก็จะชุมนุมไม่เลิกครับ มันไม่มีทางอื่นแล้วนี่ครับถ้าเราชุมนุม แล้วนายกสามารถ แล้วนายกยอม ยอมที่จะออกมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน เราก็เลิก และเมื่อออกมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินทำสามอย่างอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถจะเอาดินแดนที่เราเสียไปบางส่วนแล้วไม่ว่าจะเป็นดินแดนโดยรอบปราสาทพระวิหาร สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรหรือ สองพันแปดร้อย ไร่แล้วก็ยังมีเนี่ยตัวอย่างนี้เห็นชัดๆใช่ไหมครับที่ไม่ได้อยู่ติดกับเขาพระวิหารเราก็เสียไปแล้ว ถ้านายกออกมาทำตามที่ประชาชนเรียกร้องโดยการมาชุมนุมใหญ่ ปักหลักพักค้าง ถ้านายกทำตามเราสามารถจะได้ดินแดนเหล่านั้นกลับคืนมาทั้งหมด แล้วจะปกป้องไม่ให้เราต้องเสียดินแดนมหาศาลต่อไปคืนตามแนวตะเข็บระหว่าง ไทยกับเขมรอีก หนึ่งล้านแปดแสนไร่ รวม